ต่อกันที่ครับ Honda Accord ครับ เรามาดูทางด้านของ Honda Accord นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Gen 8 นะครับ เป็น Accord ปี 10 นะฮะเป็นเครื่อง 2.0e นะครับ รถสวยงามมากภายในสีดำนะครับ เบาะหนังนะครับ ราคาที่ผมจะให้สำหรับรุ่นนี้นะครับ เอาไปเลยครับ 329,000 บาทนะผ่อนเดือนละ 6,000 นะผ่อนเดือนละ 6,000 พอสู้แอคทาร์นะฮะมิตซูแอคทาร์ครับ โฉมนี้ถือว่าเป็นโฉมที่นิยมมากนะฮะสำหรับ ทั่วไปในตลาดนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันชอบเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับ เครื่อง 1.2 GLS นะฮะ คันนี้ผมให้ในราคาพิเศษเลยนะครับ เอาไป 249,000 บาท ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทครับ โฟกัสปี 2012 ครับนะฮะ เป็นเครื่อง 2.0 ตัวท็อปสุดของรุ่นมีสลูปนะครับ คันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับ เฉพาะรถบ้าน ลูกค้ารถบ้านคุณเอ็กซ์เท่านั้น เอาไปในราคา 299,000 บาทครับ